สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะพาทุกคนมาดู ต้นข่าป่า เป็นต้นข่าที่มีรสชาติ อร่อย เข้มข้น กว่า ข่าทั่วไป ที่ เขานิยมปลูกกัน เพราะรสชาติของมัน จะจัดจ้านกว่าข่า ที่มีขายตามท้องตลาด แต่ไม่มี คน นิยมนำมาปลูกกัน เพราะมันหายาก แล้ววันนี้ อยู่ว่างๆก็เลยมาทำ ตัดแต่ง ถอนหญ้า ใต้โคนต้น ข่าป่าเป็นข่าที่มีรสชาติ หอม หวาน เผ็ดร้อน ครบเครื่อง ส่วนมากคนสมัยก่อนนิยม เอามารับประทาน เพราะมัน ไม่มีข่าเกษตร แต่เดี๋ยวนี้คน ไม่นิยมนำมารับประทาน เพราะหนึ่ง ต้นมันเล็ก สองหายาก ไม่ค่อยเจอทั่วไป ส่วนมาก มักจะเจอ ตาม ทุ่งนา หรือป่า รกร้าง แต่เดี๋ยวนี้มันเป็นเมืองไปหมดแล้ว มันก็เลยหายาก อยากให้ทุกคนดู และ ลอง หามารับประทานดู มันก็มีสรรพคุณทางยาเหมือนกัน แต่ผมไม่รู้ ว่ามันช่วยแก้โรคอะไรได้บ้าง ลองดูครับ ลองหารารับประทานดู ปลูกไว้ที่บ้านสักต้นก็ได้ครับ